สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ กับเลขติดล่างเนาะเด่นล่างทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ ซึ่ง คลิปมูนี้ยังบ่ทันได้ลงบ่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ลงหลายสูตรหรือว่าแอดลงไปแล้วเพราะว่า เป็นชุดลงเพจนะคะชุดลงเพจที่นี่เพจเขาบ่ได้พี่น้อง เพจเขาบ่ได้ ก็เลยยับออกมาเพจนะคะบ่รู้ว่าแอดลงไปมันจะซ้ำกันบ่ เนาะค่ะ หลายสูตรที่ยังบ่ทันได้ลงนะคะ หลายสูตรที่ลงแล้ว เนาะค่ะ เพราะว่าฝ่าวหลายมื้อนั้นบ่ได้ใส่วันที่ซะแล้วพี่น้องนะคะ อ่าความสะเพร่าของเจ้าของเองนี่ล่ะเนาะค่ะแอดจะเฮ็ดงวดหน้าแอดจะพิถีพิถันก็นี่จะให้รายละเอียดกับเจ้าของก็นี่นะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของช่องเฮาวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมแอดจะเอาความอันนั้น ซ้ำกะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แอดจะเอาเด่นมันมาให้เบิ่งงวดที่แล้วแอดได้อ่าหกสองศูนย์เก้ามาเก้าที่ล่างนะคะ มาเก้าที่ล่าง งวดนี้นะคะ สูตรที่แล้วลดนะคะไปบนหมดทั้งหกทั้งสี่ บ่มีเก้าก็เลยบ่ติดล่าง งวดนี้ได้สามหนึ่งสองมันชนกันที่เลขหนึ่งนะคะ ชนกันที่เลขหนึ่งแอดถึงมักหนึ่งหลายงวดนี้นะคะ ชอบหนึ่งย่างแห้งเลยพี่น้อง สิมาบ่นะคะ ชนกันที่เลขหนึ่งนะคะสามหนึ่งสองกับห้า อ่า หนึ่งเก้าแปดนะคะ ไปสูตรนี้งวดที่แล้วได้เก้าสองสี่ งวดนี้ได้แปดหนึ่งสามเห็นบ่ค่ะพี่น้องชนกันที่เลขหนึ่งสามสูตรเลยเห็นบ่ค่ะ ที่ล่างนี่ละสาเหตุที่เฮาฟันล่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ชนหนึ่งทั้งสามสูตรเลยสูตรเฮาเฮ็ดออกมาแล้วเฮาเอาสถิติมาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะคะมันก็เลยเร็วนะคะพี่น้องมันก็เลยเร็ว สูตรเฮาเฮ็ดออกมาแล้ว นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ นะคะ ไปดูสูตร ที่สาม เลขติดล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ได้แปดกับเจ็ดมานำกันได้ศูนย์กับเก้ามาศูนย์ได้หกกับห้ามาศูนย์หก ได้สองกับหนึ่งงวดที่แล้วมาที่เก้าหนึ่ง เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาสถิติการเดินลงให้เบิ่งนะคะมี เอฟ ซี ทักมาบางหันปิ้งเราได้ยินอยู่เนาะพี่น้องขอความแต่บ่ได้เอาลงให้เบิ่งได้นะคะเพิ่นบอกว่าให้ไล่สถิติให้เบิ่งแน่นะคะโอเคค่ะพี่น้องนะคะ ไล่สถิติให้เบิ่งเนี่ยเอามาสองหนึ่งมาหนึ่งเก้าหนึ่งงวดนี้มาหนึ่งกับศูนย์นะคะ หลายสูตรได้เด่นล่างได้ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองแต่แอดฟันไปที่ศูนย์กับหนึ่ง สองบ่น่าสิมาล่างได้งวดนี้ กับบ่แน่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอีหยังกับบ่แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วก็บ่มีผู้ใดรู้หรอกค่ะว่า สูตรใดสิมาสูตรใดสิบ่มาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ไปดูสถิติสูตรนี้ก็แล้วกันเนาะค่ะ สูตรสถิติสูตรนี้ เลขติดล่างตำไทยยังไม่หลุดนะคะยังบ่หลุดไม่บรรทัดอยู่ไสล่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดินมาเยาวๆจังสี่เนาะค่ะ ยังบ่หลุดพี่น้อง แอดปวดหัวมากเลยมื้อนี้นะคะบ่รู้เป็นน้ำเอียง นี่ค่ะพี่น้องเดินมาจังสี่เลย มันก็เลยตัวเลขมันก็เลยเก่าไปเพราะว่ารัฐบาลไทยมันตั้งสิบหกมื้อเนาะเฮาจังจะ อ่าเห็นผลเนาะค่ะมันก็เลยตัวหนังสือก็เลยเก่าไป งวดที่แล้วเฮาได้เก้าสองสี่มาเก้าหนึ่งงวดนี้ได้แปดหนึ่งสาม แปดกับหนึ่งนี่ ต้องมีให้เห็นแท้ล่ะสำหรับตัวแอดเองมั่นใจในสูตรเจ้าของเนาะ แปดกับหนึ่งนี่พี่น้องสิเห็นอยู่เนาะค่ะ แปดกับหนึ่งนี่ต้องมาให้เห็นแท้ๆสำหรับแอดฟันไว้เนาะแต่แอดบ่ได้รับประกันว่ามาแน่นอนเด้อพี่น้องนะคะ แล้วก็พี่น้องไปเบิ่งสูตรนี้ใส่กันนะคะ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งมันน่าสิมาอีกเนาะค่ะ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งนี่ละห้าหกเจ็ดแปดจับใส่หนึ่งเลย สิมาบ่พี่น้องเบิ่งเด้อ ห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่ละ แอดมักคักเลยสี่ตัวนี่อันถามว่าสี่คู่นี่ถ้าตัดให้เหลือคู่เดียวแอดมักหยัง นะคะ แอดมักหกหนึ่ง ห้าหนึ่งกับมักมักเบิดทุกคู่เลยเจ็ดหนึ่งก็งาม แปดหนึ่งก็แจ่มพี่น้องเอ้ยตัดบ่ได้บ่ตัดนะคะบ่ตัดมักเบิดเลย มันสี่คู่หนึ่งบ่หลายแต่สำหรับเวลาแอดลงทุนแอดจะลงแค่ คู่หนึ่งเต็มที่บางครั้งก็กลับบางครั้งก็บ่กลับ แต่เลขสี่คู่นี่มันงามแอดบ่กล้าตัดพี่น้อง แอดยันตัดตัวออกทิ้ง ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่ มันแจ่มเนาะค่ะแจ่มมากๆเลยล่ะ อันนี้ชนกันที่เลขหนึ่ง ถ้าจับลอตเตอรี่ลางติดหนึ่งไว้ ถ้าสูตรถ้ารุดนี่รุดเป็นเครื่องเหล่มเลยล่ะค่ะเครื่องช่องก็แล้วกันพี่น้องเนาะค่ะ ครึ่งครึ่งช่องเลยล่ะ ไปดูสูตรนี้ก็ยังมีหนึ่งหนึ่งชนสามพร้อม นะคะ หนึ่งชนสามสถิติการเดินของสูตรนี่ก็เดินดี นะคะ ก็เดินมาเยาวๆคือกันนี่เห็นป่ะคะ ได้เจ็ดสามหนึ่งศูนย์มาสามหกได้ห้าหนึ่งเก้าแปดมาแปดห้ามานำกัน ได้หกสองศูนย์เก้ามาศูนย์หก สองแปดหกห้ามาแปดเจ็ด แปดสี่สองหนึ่งมาสองศูนย์สองแปดหกห้ามาศูนย์หกนะคะ มาศูนย์หก ก็จะประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วหกสองศูนย์เก้ามาเก้าหนึ่งนะคะ มาเก้าหนึ่งจริงๆแล้วที่แรกๆนี่ แอดจะเฮ็ดเป็นสูตรมาครบล่าง ถัดมาครบล่างนี่มันจะได้เพิ่มตำแหน่งอีกสองตำแหน่งค่ะพี่น้องนะคะถ้ามาครบล่างมันจะได้เพิ่มอีกสองตำแหน่ง มันเลยจะดูเหมือนเหมือนหลายโต อ่าหลายโตมันเป็นการจับยาก นะคะมันจับยากถ้าสามารถจับได้อ่าแอดพยายามแกะสูตรเลขเด่นตัวเดียวไว้หลายเพราะว่าอยากให้พี่น้องเล่นง่ายๆจับง่ายๆเนาะ อ่าคือว่าล่ะจะเป็นสูตรหลายตัวหรือว่า น้อยตัวก็หลุดได้คือกันเนาะค่ะ หลุดได้ทั้งนั้นค่ะพี่น้อง อ่าถามว่าเจตนารมณ์ของเฮาก็อยากให้พี่น้องได้เนาะ ค่ะแล้วก็เฮาบ่มีการแก้ไขตัวเลขสำหรับสองสูตรนี้ยังบ่มีสูตรใดหลุดนะคะยังไม่มีสูตรใดเลยที่หลุดชนกันบ่ค่ะชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขแปดที่ล่างขึ้นบนถือว่าผิด ถือว่าหลุดนะคะ อ่าเฮาแยกเป็นล่างเป็นบนพี่น้องแคบเอาหัวข้อนำเผื่อว่าเวลาเราไปดูแล้วก็จะได้เห็นหัวข้อเนาะว่ามันเป็นสูตรล่างหรือสูตรบนนะคะ อ่ะชนคักคักงวดนี้ก็คืออยู่ล่าง หกหนึ่งแปดนี่ชนคักชนแห้งแต่ว่าสิมาบ่ เอาเว้าเรื่องเลขล่างมันเป็นลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวล่าง เฮามีโอกาสได้ถูกก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยเป็นอีหยังที่ลุ้นมันกว่าจักหน่อยนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องกะให้ใส่วิจารณญาณหลายๆ เพราะว่าทุกสูตรมีเข้ามีหลุด เข้าได้หลุดได้สูตรสองสูตรนี้ยังไม่หลุดอารอบสิมาวันที่สิบหกนี่อาจจะหลุดทั้งสองสูตรก็ได้ แอดจะให้คติให้สติเตือนใจทุกรอบ อย่าเชื่อสูตรหลายนะคะ เพราะว่าเฮาเฮาถ้าเฮาปักหลักโดดซักกระเทียมใส่นี่ ถ้าเขาไม่มาเราจะเสียความรู้สึกเสียโอกาสและก็เสียใจ เพราะฉะนั้นให้พี่น้อง ระวังในการใส่ตัวเลขให้ใส่วิจารณญาณหลายๆ เนาะค่ะ พี่น้องจับแนวทางคมกว่าผู้เฮ็ดอีกนะคะ แอดถึง ย้ำตลอดย้ำทุกคลิปว่าพี่น้องอ่าใส่วิจารณญาณในการ อ่าจับตัวเลขแนวทางเด้อค่ะ นะคะสูตรนี้หลุดไปแล้วหนึ่งแอดก็เลยบ่เอาเขามาเทียบชนให้แต่ว่าสองสูตรนี้เดินยาวมากๆรัฐบาลไทยมันตั้งสิบหกงวดเฮาจังจะมาเห็นผลเนาะ พี่น้องเบิ่งดีๆชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขแปดที่ล่างขึ้นบนถือว่าหลุด บ่ปักหลักไปได้ทั้งสิบและหน่วย นะคะไปได้ทั้งสิบและหน่วยห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่ก็ถือว่างาม สำหรับติดแปดล่างก็ จับได้ที่ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง อ่ะแอดบอกกับพี่น้องยังสี่มือออกถ้า ชุดเหล่านี้เทียมาแอดจำได้ค่ะเฮาจะมาเว้าเรื่องนี้กันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ จำได้ว่าเจ้าของเว้าเรื่องแนวทางตัวใดนะคะ สำหรับเลขติดบนล่างของเราห้าสิบสี่งวดที่ยังไม่หลุดบนล่างเด้อค่ะ สาม สี่ ห้ากระชนเด่นของเฮาอยู่ที่เลขห้า นะคะ เฮาคันถามว่าเฮาฟัน ฟันเม็ดเดียวแอดฟันที่ตัวไหน เลขเด่นตัวเดียวงวดนี้ของเฮาชนอยู่ที่เลขเจ็ดกับเลขห้าเยอะมาก เลขเด่นตัวเดียวชนเจ็ดเยอะมากงวดนี้ถามว่ามาน้ำกันได้บ่ตำแหน่งห้ากับเจ็ดมาน้ำกันได้บ่มาได้ค่ะ นะคะ ห้าเจ็ดห้าแปดแต่ว่าเลขห้าหกนี่มันเป็นเลข พี่กับน้องมันเป็นเลขตำแหน่งที่มาน้ำกันยากถ้ามาก็มาได้ที่หกห้า ห้าหกยากมากพี่น้อง เนาะค่ะ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปนะคะเลขห้าหกนี่โดนจังมาเทียหนึ่งบ่แน่นะคะเพิ่นอาจจะเฮ็ดใส่แอดก็ได้อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะคะ บ่แน่ ห้านี่ อัตรามาสูงมากนะคะ ห้าหกมานำกันได้บ่ถ้ามาจะเป็นหกห้าพี่น้องนะคะ บ่เป็นห้าหกแน่นอน นะคะ ห้าหกห้าแปดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์แอดเทไปไว้ห้าแปดหลายๆเลยนะคะ ที่ล่างนะคะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องใส่วิจารณญาณเอาเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ